อย่าให้กษัตริย์ลงมาอยู่ใต้รัฐธรรมนูญเป็นกษัตริย์ที่สามารถตรวจสอบได้และวิพากษ์วิจารณ์ได้ด้วยคืออันนี้แค่เราล้อเลียนเราก็โดนแล้วอะค่ะ ไม่ไม่สิเราไม่ได้ล้อเลียนหรอกแต่บุคคลเขาตีความไปว่าเราล้อเลียน เราก็โดนแล้ว เราเดินบนพรมแดงถือกระเป๋าสีทองถือร่ม และมีผู้คนตะโกนว่าทรงพระเจริญซึ่งเป็นการล้อเลียนพระราชินีทำให้มีการเกลียดชังพระราชินีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> คืออ่านแล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกันด้วยความที่เราเข้าใจว่ามันเป็นงานแฟชั่นใครก็จะแต่งกันอะไรเงี้ยแล้วด้วยลุคที่หนูเป็นคนผมสั้นอยู่แล้วคือเป็นเพศที่สามเอาง่ายๆหนูก็ตัดผมทรงนั้นมาอยู่แล้วเราก็เลยเออครั้งหนึ่งในชีวิตอะเราเกิดมาลองใส่ชุดไทยดูไหมเครียดอยู่พี่ช่วงแรกเพราะว่าเราออกมาเคลื่อนไหวเราไม่ได้อยากมีคดีอะคือเราอยากเคลื่อนไหวแบบในแบบรูปแบบของเราอะเคลื่อนไหวแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายโดนมาแล้วก็เครียดไปวันสองวัน หนูว่ามันไม่เป็นธรรมหนูว่ามันเป็นกฎหมายที่ ใช้กลั่นแกล้งผู้เห็นต่างคืออย่างที่ทราบพี่คนที่ไม่ใช่เจ้าทุกข์เขาก็แจ้งความเราได้คือถ้าเขาไม่โอเคกับเราเขาแจ้งความได้มันเป็นเหมือนกลั่นแกล้งมากกว่าก็เรารู้ว่าเออมันเป็นกฎกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม ตีวงกว้างไม่ว่าจะเป็นใครที่ไม่ใช่เจ้าทุกข์ก็สามารถแจ้งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นกฎหมายเพื่อปิดปากมากกว่าปิดปากผู้พูดความจริงหรืออะไรเงี้ยหนูมั่นใจว่าทุกๆคนที่โดนอ่ะพร้อมลุกขึ้นสู้อยู่แล้วไม่ว่าคุณจะให้อีกกี่คดีเราก็จะลุกขึ้นสู้เหมือนเดิมยิ่งยิ่งสู้มากกว่าเดิมเลยนะพี่เหมือนกับว่าอ่ะเขาปิดปากเราเรายิ่งอยากแหกปากให้มันดังขึ้นกว่าเดิมอะ ตกงานง่ายๆก็โดนไล่ออกจากงาน ตั้งแต่มาทำม็อบครั้งแรกวันที่แปดสิงหาก็โดนไล่ออกจากงานแล้วก็หลังจากนั้นมาจัดม็อบอีก คือมีการพูดไว้ว่าจะไม่ให้ที่เนี้ยมีม็อบอีก หลายๆคนอาจจะรู้ว่าบุรีรัมย์ไม่เคยจัดม็อบได้เลยไม่ว่าจะงานวิ่งไล่ลุงอะไรไม่เคยทำได้แต่หนูเป็นกลุ่มแรกที่ทำน่าจะสร้างความโกรธให้ คนในพื้นที่ได้มากเหมือนกันคือทุกคนอ่ะจะจะมีภาพคนบุรีรัมย์หรือตำรวจบุรีรัมย์จะมีภาพจำว่าถ้าจะจัดงานจะต้องมีหนูลงมาด้วยคือประมาณว่าวันนั้น จัดงาน จัดงานแล้ว น้องอะค่ะทำ standee หนูน้องๆในกลุ่มทำ standee หนูไปตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะจะจัดอะ ประมาณก่อนหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมจะมีตำรวจเข้ามาถามตลอดว่าหนูจะเข้าพื้นที่ตอนไหนจะปราศัยตอนไหน แล้วมีนอกเครื่องแบบเยอะมากค่ะวันนั้น ถ้า เขาจะรักอะไม่มีหนึ่งหนึ่งสองเขาก็รัก แค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็ไม่ว่าเพจเพจการไม่ว่าจะแบบปิดปากเราในรูปแบบไหนกฎหมายหรืออะไร ก็อย่างที่แจ้งไปว่าเราจะยังสู้เหมือนเดิม